หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่สัตหีบนะเป็นร้านยำปากโปนะครับเป็นร้านของสามหนุ่มทหารเรือนะ
ได้ครับเผ็ดปานกลางนะครับ สองร้อยพอดี
ตอนนี้ก็มีคนเต็มหน้าร้านแล้วนี่ร้านน้องอยู่ข้างๆนี่ถ้าใครจะมานะสามารถ ซื้อสั่งแล้วก็มานั่งทานได้นะครับนี่อันนี้จะเป็นวิวทะเลนะครับแล้วก็ ทางนี้นะสามารถเอา เสื่อเช่าโต๊ะเช่าเสื่อมานั่งทานได้เลยนะไปเดี๋ยวเราไปทักทาย น้องรุดในร้านกันนะครับไปกำลังยำกันมันเลยไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปในร้าน นี่มาเจอยำอะไรเอ่ยน้องรุดสวัสดีครับ
นี้ยำสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ นี่เป็นกุ้งสดหมูกรอบปลาร้าครับ
นี่ กุ้งสดหมูกรอบปลาร้า
แยกน้ำครับ
หมูหมูกรอบฉ่ำมาก
ครับ
ทอดแบบนี้ฉ่ำมาก
ใช่ครับ อืม
สั่งได้เลยนะครับ
รับอะไรดีครับ
ยำหมูยอ
หมูยอใส่ปลาร้าไหมครับ ได้ครับเผ็ดปานกลางนะครับ
เป็นยำหมูยอปลาร้า
ยำหมูยอปลาร้าครับ
หมูยอปลาร้าเท่าไหร่แปดสิบเนาะ
แปดสิบบาทครับ
นั่นที่ร้านราคาเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับ
สามสิบสองนี่แหละ ยี่สิบ ยี่สิบสามสิบสองนี่แหละยี่สิบแปดคูณสามสองนี่แหละมั้ง เรียบร้อยครับ
นี่แปดสิบบาท นี่เดี๋ยวมาต่อเลย
หมูกรอบไม่ปลาร้าครับร้อยยี่สิบบาทครับ
หมูกรอบไม่ปลาร้า
ครับ ไม่ปลาร้าแยกน้ำครับ อืมคนละเจ้า นี่ไม่ใส่หอม อันนี้ลูกค้ายำไปเลยเนาะ
นี่ให้ดูความฉ่ำ
นี่ลูกค้าไม่ใส่หอมครับ
ลูกค้าไม่เอาหอม
ใช่ครับ
นี่ นี่ร้อยยี่สิบเหรอ
ใช่ครับ นี่ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งยำไปเลยครับ
อีกหนึ่งอันคือยำไปเลย
ยำหมูกรอบไม่ปลาร้าเหมือนกันครับ
วันนี้หมูกรอบออกกระจายเลย
ใช่ครับ
ออกดีมาก นี่
เรียบร้อยครับ
นี่น่ากินไหมเอ่ย
ครับ ปูม้ากุ้งสดปลาร้าครับ
ปูม้ากุ้งสดปลาร้าแบบนี้ร้อยห้าสิบนะน้องรุ้นะ
ใช่ครับ อืมเผ็ดปานกลางครับ
ใส่ขนาดนี้นี่เผ็ดกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมสีปลาร้า อย่างนัว สั่งได้เลยนะครับ
รับอะไรดีครับโอ้ได้ได้แล้วครับผมนะครับ นะครับร้อยยี่สิบบาทครับ
นี่ให้ดูกุ้งก่อนนี่ ยังรักษามาตรฐานเหมือนเดิมตัวใหญ่มาก นะพิกัดร้านก็อยู่ที่สัตหีบนะครับอยู่หน้าการไฟฟ้าเลยนะ
ใช่ครับ
อยู่ตรงข้ามหน้าการไฟฟ้าเลยนี่การไฟฟ้าอยู่นี่นะ
อยู่ทางเข้าเลยครับ
ทางเข้าเลยนะการไฟฟ้านะครับ ถึงการไฟฟ้าก็มองมาด้านนี้เลยก็เห็นร้านน้องรุจน้องนัทเลยนะครับ
ใช่ครับ ยำหมูกรอบขอบคุณนะครับ รับอะไรเพิ่มไหมครับ เรียบร้อยครับ
ปูม้ากุ้งสดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ ล้นกล่องไปเลยนี่
อ่า
นี่น้องรุดเปลี่ยนถุงมือ
นะครับ
ไม่ปลาร้าเหมือนกันนะครับ ไม่ปลาร้านะ ปลาร้า ปลาร้า
อ่า
ลูกค้าเผ็ดกลางนะครับ ได้ครับ ได้
ครับ รวมทะเลเป็นปูสดได้ไหมครับลูกค้า ได้ครับแต่เป็นกุ้งเอาเป็นกุ้งสุกนะครับ ได้ครับ
ปูม้าไม่ปลาร้า
ปูได้ครับปูม้าไม่ปลาร้าเผ็ดกลางครับ
ปูม้าไม่ปลาร้าเผ็ดกลาง ไข่ไหมไข่ไหมตัวเมีย
ไม่ <chuckles> ไม่แน่ใจครับพี่หนุ่ม ไม่ไม่มี
ไม่ไข่ไข่ป่ะ
ไม่มีครับพี่หนุ่ม
ไม่ไข่
นิดนึง แต่อาทิตย์ที่แล้วพี่หนุ่มไม่มามีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
เหรอ
ตัวเมียครับ ไข่เต็มเลยครับพี่หนุ่มใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้ก็ไข่แต่น้อย
ใช่ครับ อาทิตย์ที่แล้วได้แต่ตัวเมียมาครับ
ๆอ๋อ
แต่ไข่แน่นตัวหนักมากครับ
ใช่ไหม
แล้วปูม้าออกหมดก่อนเพื่อนเลยครับพี่หนุ่ม
ปูม้าขายดี
ใช่ครับปูม้าแล้วก็หมูกรอบครับ แต่ก็มาลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ
อืม
อ่า
ยำปูม้าเท่าไหร่ร้อยห้าสิบนะ
ร้อยห้าสิบบาทครับ
นี่ให้กันแบบสองตัวจุกๆไปเลย นี่
ต่อไปเป็นรวมทะเลปลาร้าครับ
ต่อด้วยรวมทะเลปลาร้า รวมทะเลจะสองร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่ครับ
มีแมงกะพรุน กุ้งสุก
หอยแครงครับ
หอยแครง ตามด้วยปูม้า ตอนนี้ลูกค้า
ครับ
เน้นเป็นกุ้งสุกใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
เรียบร้อยครับ
เป็นรวมทะเลสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
นี่ล้นๆเลย
ปลารสจัดครับ
ตอนนี้ยำกุ้งสดปลาร้ารสจัด ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าลืมเสื้อกันหนาวนะครับไปไหนก็ติดกันด้วยนะ โหกุ้งตัวใหญ่มาก
<chuckles>
ทำไมใช้ไซส์นี้กุ้งทำไมใช้ใช้ไซส์ใหญ่มาก
อ่ามันแล้วแต่บางวันนะ บางวันก็ตัวพอดีครับพี่หนุ่ม
เหรอ เหรอ
มันก็ตัวใหญ่แต่ราคาก็เท่าเดิมครับ
อ๋อแต่วันนี้มาใหญ่มากนะ
ใช่ครับอันนี้ให้เขาเลือกให้พอดีแล้วครับเพราะปกติตัวใหญ่มากครับพี่หนุ่ม
อ๋อ อ๋อ ยำอะไรดีครับ
ครับสวัสดีครับ ใหญ่เหมือนไซส์ย่างเลยครับ <laughs> ใส่เหมือนเหมือนไซส์ย่างไซส์ปิ้ง
ฮะ ใช่ใหญ่มากกุ้ง นี่
เรียบร้อยครับ
นี่
ครับ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ